วันนี้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปยังวัดราชายตนะบรรพต อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในพิธีถวายผ้าพระกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ โปรดประทานแก่มูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนา เพื่อเชิญไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ ทั้งนี้มูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาได้สืบสานพระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี และพระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวีในรัชกาลที่ หก ในการทำนุบำรุงพระบวรพุทธศาสนา ตลอดจนเผยแพร่พระเกียรติคุณของทั้งสองพระองค์ สำหรับวัดราชายตนะบรรพตหรือที่เรียกว่าวัดเขาต้นเกต สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุตได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นวัดที่สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี
ระลึก
ทรงบำเพ็ญพระกุศลอยู่เป็นเนืองนิด
ดังมีรายนามต่อไปนี้
ด้วยทรงพระศรัทธาปสาทะ
สาม นายเสรี หนูนาค
ต่อพระเนกขัมมุนีก้านทิตธรรมโมอดีตเจ้าอาวาสและโปรดให้นิมนต์ไปในการบำเพ็ญพระกุศลณพระตำหนักพัชราลัยอำเภอหัวหินอยู่เป็นประจำ
สถิตมณฑล
ปัจจุบันวัดราชายตนะบรรพตมีพระสงฆ์จำพรรษาแปดรูป